อันนี้ครับ เป็นการรีวิวเครื่องดับเพลิง
โอ้เราเอามาผิดท่าใช่ไหมมันต้องหันไปทางนู้นใช่ไหม โอ้ยผมนี่โง่เนาะ
อ๋อมันหมุนได้
มันหมุนได้
งองูย่อมมาก่อนยอ
เออ
โอ้ย
ยิ่ง
เอาปลาไปเยอะๆเอาปลาไปเยอะๆนะครับเป็น ยี่ห้อ Rabbit นะครับสี่สิบเจ็ดแรงเนาะเครื่องดับเพลิง เดี๋ยวเรากำลังเทส
ตัวเดียวพอแล้วนะ
ลองตัวเดียวก็ได้ไม่เป็นไร
รีวิวเออ
เดี๋ยวน้ำหมดบ่อ
น้ำหมดบ่อ <laughs> จริงๆเขาเขาคุยไว้ว่านี่นะฮะ
ติดติดติดงานอยู่
ยิงนี่จะทะลุไปนู่นเลยนะครับข้ามไปบ่อสระขอบฝั่งนู้นเลยนะฮะ
ปล่อยเลย
ไม่รู้จัดการเองผมไม่รู้ไม่รู้ผมยุ่งอยู่
ของดี อ้าว
อ้าวสตาร์ทครับจริงๆตัวนี้สตาร์ทแบตเตอรี่ได้ด้วยแต่ว่าไม่ได้ต่อแบต โอ้นิ่มนิ่มนิ่ม
ก้อนไม่เสีย
น้ำมันหมด เติมน้ำมันกันเติมน้ำมันกัน
<laughs> โอ้รีวิวจนน้ำมันหมดอ่ะ
มาแล้วโอ
โอ้โหเกลี้ย
้
โอ
งตูดเลยอ่ะ
ยเหี้ย
้
เห็นลอยมันยังมีอยู่แต่มันลอย
ใส่น้ำมันก่อนใส่น้ำมันก่อน
ใส่ดีเซลแล้ววะ
อย่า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  ไม่เอาไม่เอาดีเซลไม่เอา
แบบสภาพดีครับสภาพดีครับรีวิวก่อนส่งมอบ
ทีนี้มันก็เป็นเหมือนเหมือนโชกน้ำเนาะโชกล่อน้ำขึ้นมา
โลกว่า
สองตัว
อะไรก็หมดน้ำมันเหลือ
แล้วมันเหลือแค่นี้
โอ้ยตายแล้ว
อืม ไม่ตาย
รู้ป่ะเอาตังค์ไปไหนนี่มาซื้อบอลสี
นี่ บอลมาเอามาซื้อบอลสีนี่ตังอะ
น้ำมันไม่ยอมซื้อ
หัวล้างยังไม่ได้ไปซื้อ
เอาใหม่เอาใหม่นะครับเมื่อกี้
คัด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 
<coughs> ไปเลยครับ real time เลยครับ Rabbit สี่สิบเจ็ดแรงครับ
ได้ยัง เนี่ย
อืม
นี่ดินเข้า
พอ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 เดี๋ยวดินเข้า